สวัสดีครับเด็กๆกลับมาเจอกับกิจกรรมกลางแจ้งของมาสเตอร์โน้ตอีกแล้ว วันนี้มาสเตอร์ก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำอีกเหมือนเคย รับรองว่า กิจกรรมมาสเตอร์ สนุกมากแน่นอนนะครับ เด็กๆจำได้ไหมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มาสเตอร์ให้ ฝึกการโยน ข้ามหัวแล้วก็ให้เด็กกลับตัววิ่งไปรับบอลใช่ไหม วันนี้เดี๋ยวเด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่มาช่วยกันทำแบบฝึกนี้ด้วยโอเคไหมครับ ถ้าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย พร้อมแล้ว เดี๋ยวเด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่มาออกกำลังกายด้วยกันวันนี้เราจะต้องมีตัวช่วยนิดนึงนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่เป็นคนโยนบอลให้แต่ว่าวันนี้ มาสเตอร์มาคนเดียว ไม่มีตัวช่วยเลยเดี๋ยวมาสเตอร์ขอมองหาตัวช่วยก่อนแป๊บนึง เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวไปขอร้องคนใกล้ๆตรงนี้ มาช่วยดีกว่าดูซิว่าเขาจะ อยากออกกำลังกายกับเราไหมโอเค น้องครับน้องครับ อ้าวนี่ครูไอซ์นี่นะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
สวัสดีค่ะเด
มาสเต็อร์ได้ครูไอซ์มาเป็นตัวช่วยวันนี้ครูไอซ์จะมาโยนบอลให้มาสเตอร์นะครับช่วยกันออกกำลังกาย
ก
วิธีการทำนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะให้ครูไอซ์เนี่ยถือบอลไว้ แล้วมาสเตอร์ก็จะยืน ห่างจากครูไอซ์ประมาณ1 เมตรถึง2 เมตร แล้วก็ให้ครูไอซ์โยนบอลข้ามหัวมา เสร็จแล้วก็ต้องกลับไปรับบอล ให้ได้โดยให้บอลตกแค่1 ครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็เอาบอลไปคืนที่ครูไอซ์ เดี๋ยวลองดูเลยพร้อมแล้วครับ โยนเลยชึบกลับตัวบอลตก <laughs> โอ้เกือบไม่ทัน เอาใหม่เดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ลมแรงมากเลยเกือบไม่ทันเอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ฮึบข้ามหัวรับ โอ้โหเป็นไงครับปรบมือหน่อย เก่งมากเดี๋ยวลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ ต้องกลับตัวให้เร็วแล้วก็วิ่งให้ทันลูกบอล
ๆหนึ่งสองสาม
ฮึบ ฮึบ รับได้เยี่ยมมากปรบมือหน่อย ทำแบบนี้นะครับเด็กๆลองให้ คุณพ่อคุณแม่เป็นคนโยนลูกบอลให้ ไม่ต้องโยนแรงเพราะเดี๋ยวเด็กๆจะวิ่งไม่ทันนะครับ ไปลองฝึกกันดูโอเคไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับแบบฝึกที่1สนุกใช่ไหม ทีนี้เรามาถึงแบบฝึกที่2ทีนี้จะเริ่ม ยากขึ้นนิดนึงจะเป็นเกมนะครับ จริงๆแล้วเด็กๆก็จะชวนคุณพ่อคุณแม่หรือพี่หรือน้องก็ได้มาเล่นด้วยกันนะครับ ถ้าเราเล่นหลายๆคนก็จะสนุกมากขึ้น เกมนี้ คนที่โยนบอลจะมายืนอยู่ตรงกลาง นะครับโยนบอลขึ้นตรงๆ เสร็จแล้วให้เรียกชื่อคนที่จะรับบอล อยากให้ใครรับ ก็เรียกชื่อคนนั้นนะครับโดยให้บอลตกแค่1ครั้งเท่านั้นคนที่ถูกเรียกชื่อก็ต้อง วิ่งมารับบอลให้ทัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ครูไอ้ เห็นไหมเก่งมากเลยครูไอ้อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
มาสโน
ฮึบ รับได้อีกแล้วเยี่ยมมากอีกครั้งหนึ่งครูไอ้ ครั้งหนึ่ง
มาสโน
ชึบ ให้ตกแค่ครั้งเดียวแต่ถ้าบอลตก2ครั้ง คนที่รับมารับไม่ทันคนนั้นจะเป็นผู้แพ้นะครับผมลองดูครูไอ้ เดินต่ำๆมาเลย เฮ้ยโอ้โหรับไม่ได้แบบนี้ แสดงว่ามาสเตอร์แพ้เลยโอ้โหวันนี้ครูไอซ์ชนะปรบมือครูไอซ์หน่อย เยี่ยมมากเลยเด็กๆลองเอาไปเล่นกันดูนะครับยิ่งในครอบครัวเรามีหลายๆคนก็เล่นหลายๆคนก็จะสนุกมากขึ้นนะครับผม โอเควันนี้เราต้องขอบคุณครูไอซ์มากๆเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่มาช่วยเป็น ผู้ช่วยฝึกในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าลองมาดูกันว่ามาสเตอร์จะมี คลิปอะไรหรือแบบฝึกอะไรมาให้เด็กๆได้สนุกอีกเหมือนเดิมนะครับผมสัปดาห์นี้มาสเตอร์ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย